ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า หากเราไม่อยากใช้สารเคมี แต่เราก็ไม่อยากให้ปลวกเข้ามาทำลายกัดกินบ้านของเราเช่นกัน จะมีวิธีป้องกันแบบไหนที่มีประสิทธิภาพ และไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลย นั่นก็คือระบบสถานีป้องกันปลวกรอบตัวบ้านนั่นเองค่ะ ระบบนี้คือการฝังสถานีเฝ้าระวังไว้บริเวณพื้นรอบๆตัวบ้านด้วยระยะที่สม่ำเสมอ ทั้งบริเวณที่เป็นพื้นดินและพื้นปูน จากนั้นก็จะใส่ไม้ล่อปลวกลงไปในสถานี และต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการเข้าตรวจเช็คทุกระยะว่ามีปลวกเข้ามากินไม้ล่อที่อยู่ในสถานีของเราหรือยัง หากเราพบปลวกเข้ามากินไม้ล่อ เราก็จะสามารถจัดการหรือกำจัดได้ทันทีโดยการใช้ระบบเหยื่อกำจัดก่อนที่ปลวกพวกนี้จะเข้าถึงตัวบ้านของเรานั่นเองค่ะ เท่านี้ก็ลดความเสี่ยงในการพบปลวกในบ้านไปได้อย่างมากเลยล่ะค่ะ หากเพื่อนๆกำลังมีปัญหาเรื่องปลวก อย่าลืมนึกถึง อินทู กำจัดปลวกนะคะ ทีมงานของเรายินดีให้บริการเสมอค่ะ